สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ก็มายังสวนคนเกษตรจชตนะครับ กับช่องคนเกษตรจชต วันนี้ครับก็ มาอธิบายเพิ่มเติมสำหรับ FC นะครับ ที่เตรียมตัวเกษียณเหมือนผมนะครับ เพราะผมนี่มีอายุราชการ ไม่กี่ปีแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวเกษียณนะครับ ถ้าหากว่าโชคดีก็คงจะ ได้รับผลผลิตเร็วก็คงจะเกษียณเร็วนะครับ แล้วก็อยาก จะตอบคำถามนะครับ เพราะหลายคนถามว่า เป็นไปได้หรือมีแปลงทุเรียน นะครับ ไม่ถึง3ไร่ สามารถ ทำเงินได้7หลักต่อปีนะครับ หรือว่าอย่างน้อย1 ล้านบาทเป็นอย่างน้อยต่อปีนะครับ หมายถึงยอดขายนะครับ เป็นไปได้หรือ ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ เอาอย่างแรกก่อนนะครับ ท่านต้องปลูกแบบผมเลยนะครับ แบบผมเลย ลองคิดตามนะครับ คิดตามแล้วดูให้จบคลิปท่านจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราเกษียณนะครับ พลังวังชาเราก็น้อยลงนะครับ ก็อย่างน้อยก็60บางท่านก็คงไม่ถึง60ก็เกษียณก่อนนะครับ ก็ลองฟังดูนะครับ เพราะนั้นเราต้องทำแบบ3ไร่ ไม่เกินนะครับ ถ้าท่านมี5ไร่ก็ยังไหวอยู่นะครับ แต่ถ้าท่านอย่างผมนี่มี2ไร่กว่า2ไร่3งาน42ตารางวานะครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังง่ายๆหนึ่งเราก็ต้องปลูกแบบระยะชิดนะครับเหมือนเราปลูกยางครับ3เมตร1ต้น3เมตร1ต้น3เมตร1ต้นนะครับ ในพื้นที่2ไร่3งาน42ตารางวาของผมนี่จะปลูก3เมตร1ต้น3เมตร1ต้น3เมตร1ต้นนะครับ แต่ละแถว แล้วก็มาดูช่วงแถวนะครับ ช่วงแถวนี้ก็ ให้ห่าง10เมตรนะครับ หรือท่านจะห่าง8เมตรก็ยิ่งดีนะครับ ท่านจะได้ปริมาณจำนวนต้นมากขึ้นนะครับ เพื่อการันตีว่าท่านจะมีรายรับเกินแน่นอนครับ7หลักนะ แล้วก็พอเราปลูกอย่างนี้นะครับ การเลี้ยงกิ่งเลี้ยงก้าน ก็ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เพราะเราอายุเยอะแล้ว เราจะทำด้วยแรงของเราเองนะครับ ไม่ต้องจ้างครับท่านผู้ชมครับในการ ที่เราจะดูแลลำต้นเลี้ยงกิ่งก้านนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับ ท่านจะต้องเลี้ยงแบบยืนกลางแขนนะครับ คือเลี้ยงกิ่งซ้ายเลี้ยงกิ่งขวาเท่านั้นนะครับ ด้านหน้าด้านหลังเราออกนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเราเลี้ยงไปเลยนะครับ ให้ทิ้งระยะห่าง ไม่ต้องเป๊ะก่อนนะครับ ดูกิ่งไหนสวยเราก็เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ กิ่งไหนสวยก็เลี้ยงไว้ก่อน เพื่อที่จะ ให้เขาได้มีใบนะครับ มีใบเนี่ยเพื่อช่วยในการสร้างอาหาร เพราะเขาจะเหลือ แบบยืนกลางแขนเท่านั้นเองนะครับ ซ้ายกับขวาด้านหน้ากับด้านหลังนี้เราตัดออกหมดนะครับ เพราะนั้นเราต้องให้ใบเหลือเยอะเพื่อช่วยในการสร้างอาหารสร้างโรงครัว นะครับ เป็นโรงครัวในการสร้างอาหารนะครับ เป็นโรงครัว <laughs> ในการสร้างอาหารให้กับเขานะครับ จากนั้นนะครับ พอเขาโตถึงระดับ 4 เมตรครึ่งหรือ 5 เมตรนะครับ เราก็ ตัดยอดเลยนะครับ แล้วแต่ท่านชอบ ถ้าท่านบอกว่าท่านไหวที่ 5 เมตร ท่านก็ตัดที่ 5 เมตร ถ้าท่านไหวที่ 4 เมตรครึ่ง ท่านก็ตัดที่ 4 เมตรครึ่งนะครับ เพราะว่าการดูแลรักษาต่อไปเราใช้แรงงานของเราเองนะครับ แรงงานผู้สูงอายุเลย <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราใช้ความสูงแค่ 4 เมตรครึ่งหรือ 5 เมตรนะครับ เป็นความสูงที่พอดิบพอดีนะครับ แล้วส่วน ต่อไปพอต้นสูงถึงขนาด 4 เมตรครึ่งหรือ 5 เมตรตามต้องการแล้วนะครับ เราก็ตัดยอดคงสภาพยอดไว้แค่นั้นนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะมาเลือกกิ่งนะครับ เลือกกิ่ง เราไว้หลายกิ่งจริงนะครับ เราไว้หลายกิ่งจริงตอนแรกนะครับ มันก็จะมีหลายกิ่ง เหตุผลที่ไว้อย่างที่ผมบอกว่า เราต้องการที่จะเป็นโรงครัว นะครับ สร้างอาหารให้กับต้น แต่เมื่อได้ความสูงได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาเลือกกิ่งเพื่อสร้างลูกสร้างผลผลิตให้กับเรานะครับ แล้วก็เลือกดูนะครับว่าช่องไฟอย่างน้อยก็อย่าให้ลูก หรือว่าผลผลิตของเรามันมาแตะกับกิ่งล่างนะครับนี่ อย่างกิ่งนี้มันอาจจะชิดกันต่อไปนะครับ เราจะเอากิ่งล่างลงนะครับ เพื่อให้ ความสูงสูงขึ้นนะครับ การทำงานได้สะดวกขึ้น เราก็ไว้กิ่งนี้นะครับนี่อย่างนี้ห่างระยะแบบนี้นะครับ ก็ตีว่าข้างหนึ่งนะครับ เราไว้เพียง 6 กิ่งนะครับ 6 กิ่งเท่านั้นนะครับ เราก็เลือกไว้นะครับ เพราะนั้น มันจะโปร่งกว่านี้นะครับ เหตุผลที่เราให้โปร่งกว่านี้ เพราะว่าต่อไป กิ่งจะต้องได้รับแสงแดดนะครับ ทุกกิ่งเลยนะครับ เพื่อที่จะ เป็นเรื่องราวของการ ฉีดยาพ่นยาการพ่นสาร ทำดอกนะครับ การดูแลเรื่องโรคแมลงจะจัดการง่าย เพราะว่าเราเหลือกิ่งไม่กี่กิ่งนะครับ เป็นการ ประหยัดต้นทุนเราทั้งแรงงานของเราเอง ประหยัดเวลา ประหยัดพวกยาพวกสารต่างๆนะครับ ในการดูแลต้น นะ ทีนี้มาดู กันต่อนะครับ เมื่อเราเลี้ยงกิ่งข้างละ6กิ่ง6กิ่งแล้วนะครับ ทีนี้ ผมจะคำนวณให้ท่านดูอย่างคร่าวๆนะครับ เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ ดี ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ก็ดี <laughs> อันนี้อยู่ที่ท่านลองไปคิดดูนะครับ ถ้าจิ้มตัวเลขท่านก็บอกว่าใช่เลยจิ้มตัวเลขไม่ใช่การกระทำแต่สำหรับท่านที่มีพื้นฐานการปลูกทุเรียนอยู่แล้ว แต่ปลูก แบบอื่นนะครับ เช่นปลูกระยะ 10คูณ10 12คูณ12 8คูณ8 6คูณ7 7คูณ4อะไรแบบนี้นะครับ ลองมานึกภาพดูของผมนะครับว่าผลผลิตต่อไร่นะครับ เราเทียบต่อไร่นะครับ ต่อไร่หนึ่งปกติไร่หนึ่งเราปลูกได้แค่ 25 ต้นนะครับ ถ้าเราปลูกแบบ8คูณ8นะครับ อย่างของผมนี้เราปลูกแบบ3คูณ10ที่ผมปลูกนะครับ2ไร่ครึ่งได้100 2ไร่3งาน42ตารางวานะครับ สามารถปลูกได้ถึง180ต้น นี่คือระยะ3คูณ10นะครับ แต่ถ้าท่านปลูก3คูณ8ปริมาณต้นก็มากขึ้นนะครับ อ้าวทีนี้มาดูเมื่อเราไว้กิ่งตามต้องการข้างละ6ข้างละ6นะครับไว้แค่6พอข้างละ6ข้างละ6นะครับ ความห่างก็จะสวยงามอย่างที่ผมบอกแสงก็จะเข้า การให้ปุ๋ยการให้น้ำการฉีดพ่นสารเคมีต่างๆ ก็จะทั่วถึงนะครับ สามารถฉีดได้ทุกกิ่งทุกก้าน มาดูการคำนวณผลผลิตนะครับ ข้างนี้6กิ่ง ข้างนี้6กิ่งนะครับ ต่อต้น ไว้หวังผลนะครับที่10กิ่ง กิ่งละลูกก็พอนะครับ ที่จริงมันพอทุเรียนยิ่งโตยิ่งโตนะครับ ต่อกิ่งอย่างน้อยก็2ลูก ถึง3ลูก แล้วแต่ว่ากิ่งเล็กกิ่งใหญ่นะครับ แต่ผมเอาการันตีแค่ ต้นละ10กิ่งก็พอที่เราหวังผลนะครับ เราก็คูณ180ไป นะครับ180ไป เสร็จแล้ว180ต้น ต้นละ10กิ่ง นะครับ ก็เอา10คูณ180นะครับ เสร็จแล้วมาคูณน้ำหนัก นะครับ มาคูณน้ำหนัก10คูณ180 1,800นะครับ1,800 1,800 1,800กิ่งหรือว่า1,800ลูกใช่ใช่นะครับ ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำสคริปต์เวลาพูดบรรยายแบบนี้นะครับ คือ180กิ่ง กิ่งหวังผลกิ่งละลูกก็เท่ากับ1,800ลูกนะครับ ในรอบปีเราจะได้ผลผลิต1,800ลูกนะ1,800ลูก ทีนี้เรา มาดู ผมปลูกมูซังคิงนะครับ ผลผลิต เฉลี่ยอยู่ที่ลูกละ2กิโลก็พอนะครับ ปกติ2โลครึ่งถึง3โลเราไม่ต้องเอาตรงนั้นนะเอาให้ต่ำไว้ จิ้มตัวเลขให้ต่ำไว้ แค่ลูกละ2กิโล มันก็ได้ 3,600 กิโลนะครับ3ตันกว่า ราคาปีนี้นะครับ ก็ ลงซื้อมูซังคิงถึงสวนนะครับ ก็ กิโลละ400 บาทนะครับ ผมเอาแค่ปีต่อไปนะครับ ปีต่อไป ปีนี้ไม่ต้องนับนะ เอาแค่ค่าเฉลี่ยที่300 บาทก็พอ นะครับ300 บาท ท่านจิ้มดูครับ ท่านจิ้มดูได้เลย ใช้เครื่องคิดเลขจิ้มดูนะครับ ว่า 3,600 กิโล คูณด้วย 300 บาทต่อกิโลได้เท่าไหร่ได้ไหมครับ 7 หลักนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดของผมนะครับ แล้วก็ท่านสามารถเอาไปปรับแต่งได้อีกนะครับ ว่าท่านจะปลูกระยะประมาณไหนนะครับ นี่นะครับให้เป็นอย่างนี้นะครับ ตามที่ท่านเห็นนะครับนี่3 เมตรต้น3 เมตรต้นนะครับนี่ นะครับ3 เมตรต้น3 เมตรต้นนะครับ แล้วระหว่างแถวนี้นะครับระหว่างแถว ท่านจะเอา8 เมตรก็ได้นะครับ8 เมตรก็ได้ แต่ถ้าท่าน คิดเพื่อต่อยอดอย่างผมนะครับ ผมต้องเว้นไว้10เพราะว่าผมเผื่อด้านนู้นผมจะล้มยางแล้วก็ปลูก ทุเรียนในอนาคตนะครับ ตอนนั้นก็คงจ้างนะครับแต่ถ้าหากว่าผมไม่ต่อก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ท่านที่มีพื้นที่แค่ไม่เกิน3 ไร่ผมถือว่า พอดีนะครับกับแรงงานของเรา สำหรับ2คนตายายนะครับ ที่จะ <laughs> ทำกิจกรรมช่วงหลังเกษียณนะครับ เพื่อที่จะให้ไม่เบื่อ นี่นะครับนี่ท่านชมนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ นำมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ เป็นแนวคิดนะครับสำหรับท่านที่สนใจ ในการปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็อยากมี รายได้นะครับ เรียกว่าทดแทนบำนาญส่วนต่างนะครับที่ขาดหายไป ถือว่าทดแทนได้สูงเลยทีเดียวนะครับ ถ้า7 หลักก็ท่านคิดดูนะครับ มากกว่าบำนาญที่ท่านได้หลายเท่าเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับผม